สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 มานำเสนอครับ ปชป.ที่ไม่เคยเรียนรู้ พรรคประชาธิปัตย์ไม่เป็นอะไรหรอก ในควงอภัยวงศ์ก่อตั้งเมื่อ 5 เมษายน 2489 คือเมื่อ 78 ปีที่แล้ว เป็นยังไง วันนี้ 12 ธันวาคม 2566 นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นอย่างนั้น คนในพรรคประชาธิปัตย์ต่างหาก ไม่รู้เป็นอะไรของเขา ที่ต้องใช้คำว่าเป็นกันเอามากเลยทีเดียว เปลี่ยนผู้นำพรรคทีพรรคก็แตกที แล้วบอกคนประชาธิปัตย์มีอุดมการณ์ ตรงไหนล่ะที่เรียกอุดมการณ์ แต่คิดอีกที มันก็มีเหตุผลเชิงวิบัติอยู่เหมือนกัน เพราะคนพรรคนี้คุยอวดเสมอว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคไม่มีเจ้าของ เพราะไม่มีเจ้าของนั่นแหละ ตอนเฟื่องฟูจึงอยู่กันเต็ม แต่ตอนฟุบแฟบพรรคไม่ใช่ของกู ต่างคนต่างเพ่น เห็บหนีซากหมาตายยังไงก็อย่างนั้น พากันท่องคำว่าอุดมการณ์แล้วโดดไปหาที่เกาะใหม่ เนี่ยสภาพที่เป็นในสายตาผมเป็นลักษณะนี้ อุดมการณ์ประชาธิปไตยอะไรนั่นน่ะ เหมือนหมาแทะกระดูก อร่อยน้ำลายตัวเองโดยไม่มีเนื้อหนังใดๆ อัตตาคือการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางผิดถูกนั่นต่างหาก คืออุดมการณ์ในหลักยึดของคนประชาธิปัตย์ นักการเมืองผมได้สัมผัสหลายคน แต่กับนายเฉลิมชัยไม่เคยรู้จักกันเลย ได้ยินแต่กิตติศัพท์ล่ำลือ แต่เมื่อผ่านการเลือกตั้งขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคตามกฎกติกาของพรรค อ้าว หลายคนพากันลาออก อ้างนายเฉลิมชัยตระบัดสัตย์บ้าง ไม่โปร่งใสบ้าง ไม่ตรงสเปคอุดมการณ์พรรคบ้าง ถามคำ นายเฉลิมชัยอยู่พรรคประชาธิปัตย์หลายสิบปีแล้วไม่ใช่หรือ ทั้งเป็นเลขานุการพรรคด้วยใช่ไหม ก็ใช่ ในเมื่อใช่ และทำไมนายเฉลิมชัยจึงเพิ่งเป็นคนไม่ดี เป็นคนไม่ตรงอุดมการณ์พรรคเอาตอนได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคล่ะ สรุปแล้วแบบไหนคือคนดี คนมีอุดมการณ์ในสายตาและทัศนคติของสมาชิกพรรค ลองยกใครสักคนในพรรคที่ว่าเป็นคนดีมีคุณสมบัติตามอุดมการณ์ครบ 10 ข้อในกระดาษพรรคมาให้ดูซิ สมมุติถ้าคนนั้นมีมากกว่านายเฉลิมชัย ถามว่าแล้วทำไมสมาชิกพรรคโดยเฉพาะสสซึ่งมีคะแนนเสียงมากถึง 70% ไม่สนับสนุนให้คนดีขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคล่ะ คนประชาธิปัตย์ควรนั่งหันหน้าเข้าข้างฝา แล้วใช้จิตสำนึกประกอบด้วยสติสัมปชัญญะคิดทบทวนตัวเองให้ตกผลึกก่อน จากนั้นค่อยใช้ผลึกสติพิจารณาทบทวนการกระทำตัวเองว่าผิดถูกใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงไหน ต้นเหตุมาจากอะไรจึงทำให้ประชาธิปัตย์ต้องได้รับผลเหลือสสแค่25คน นายเฉลิมชัยดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะนั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ต้องเข้าใจ นายเฉลิมชัยไม่ได้ถืออำนาจขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเอง สมาชิกพรรคไม่ใช่หรือใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกเขาให้เป็น แต่คนที่ขัดใจก็ลาออก ถามว่าคนไร้อุดมการณ์ควรเป็นใครมากกว่ากัน จะโทษว่ากฎระเบียบพรรคไม่แฟร์ที่ให้น้ำหนักสสในการเลือกมากกว่าสมาชิกทั่วไป แล้วกฎระเบียบนี้ใครร่างเพิ่งมีใช้หรือใช้มาทุกยุคทุกสมัยแล้ว ก็สมาชิกพรรคนั่นแหละร่าง ตอนเลือกนายอภิสิทธิ์เลือกนายจุรินทร์ก็ใช้ข้อบังคับเดียวกันกับที่ใช้เลือกนายเฉลิมชัย สรุปแล้ว อุดมการณ์คืออะไร จี้รายตัวถามความต้องการตัวเองคืออุดมการณ์งั้นหรือ มันคือการใช้สัญชาตญาณตอบสนองปัญหาที่ไร้สติ มากกว่าใช้จิตวิญญาณใคร่ครวญหาเหตุหาผลด้วยความรับผิดชอบมากกว่า ตอนดีก็อยู่ตอนไม่ดีพากันทิ้ง ถ้าเป็นสมัยโบราณแพ้ศึกทหารทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปหาเจ้านายใหม่แบบนี้ เจ้านายใหม่ที่ลุ่มลึกเขาจะไม่ให้ราคาเลย ในเมื่อทิ้งบ้านทิ้งเมืองเอาตัวรอดครั้นมาอยู่กับเรา จะหาความภักดีได้จากที่ไหน สักวันเมื่อเราพ่ายมันก็จะหาเหตุด่าสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองแล้วไปแสวงหานายใหม่อีก คนประเภทนี้เขาจะตัดหัวทิ้งหรือไม่ก็ส่งไปเสี่ยงตายสักรอบถ้ารอดอาจรับไว้แทงเป็นบัญชีไพร่พลพร้อมส่งไปตายอีก ประชาธิปัตย์คือบ้านของสมาชิกทุกคน เมื่อบ้านใกล้พังแทนที่จะรวมพลังกันซ่อมแซมซ่อมสร้างให้แกร่งขึ้น ตรงกันข้าม ทิ้งบ้านเพ่นหนี มันใช่หรือ ในเมื่อประชาธิปัตย์คือบ้านของเรา ทุกคนคือสมาชิกของบ้านน้ำลายทอง เฉลิมชัยก็สมาชิกร่วมบ้าน ชอบไม่ชอบเมื่อเขาเป็นหัวหน้าก็ให้เขาทำหน้าที่ผู้นำกู้บ้านประชาธิปัตย์หลังนี้ดูก่อนสิ คนมีอุดมการณ์นำพรรคได้สสหลักร้อยจนเหลือแค่25ก็ลองให้นายเฉลิมชัยที่เขาว่าไม่มีอุดมการณ์นำพรรคดูสิ ถ้าได้ต่ำกว่า25ผมว่านายเฉลิมชัยไม่อยู่ให้อายหมาแน่ ถึงตอนนั้น เห็นคนไหนมีอุดมการณ์ก็เลือกเป็นหัวหน้าขึ้นแทนนายเฉลิมชัยได้นี่ ผมถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์นะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าสมาชิกทุกคนเมื่อไม่ได้ดังใจก็พากันทิ้งให้เป็นพรรคร้างแบบนี้เป็นแน่ ในโลกเป็นจริง อุดมการณ์อย่างเดียวเหมือนเก้าอี้มีขาเดียว ต้องมีทั้งอุดมการณ์อุดมทรัพย์ อุดมปัญญาประกอบเข้าด้วยกัน แบบนั้นคิดการใดทำการใด ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ถึงจะสำเร็จและมั่นคง อุดมการณ์อย่างเดียวทำให้คนคับแคบยึดติด อุดมทรัพย์กองทัพต้องเดินด้วยท้องฉันใด การเป็นนายคนก็ต้องดูแลทุกสุข ความเป็นอยู่ลูกน้องฉันนั้น ไม่ได้หมายความว่าเป็นหัวหน้าพรรคแล้วต้องโกง แต่ต้องเข้าใจว่าคนมีสองบ่า การเดินให้สง่าต้องบริหารสองบ่าให้สมดุลกัน บ่าข้างหนึ่งคืออุดมการณ์อีกข้างคืออุดมทรัพย์ ถ้าบริหารได้สมดุลจะไม่มีคำว่าคอร์รัปชัน จะมีแต่เงินบริจาคเข้าพรรคตามพรบพรรคการเมือง จะมีเงินซื้อโต๊ะจีนในงาน dinner talk ระดมทุนเลือกตั้ง ได้ยินคำว่าล็อบบี้ยิสต์คู่กับสภาคองเกรสของสหรัฐเป็นประจำใช่ไหม นั่นแหละคือคอร์รัปชันของการเมืองสหรัฐหลัก แต่เลี่ยงเรียกเซโก้ว่าล็อบบี้ยิสต์ที่แท้ก็คือการติดสินบนสส สวพรรคเดโมแครตรีพับลิกัน ให้ผ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งทางสภาดีๆนี่เอง อุดมปัญญาคือทุกคนในพรรคต้องรู้จักเดินตามมรรคแปดตามข้อที่ว่าสัมมาอาชีวะ หมายถึงการทำมาหากินสุจริต ไม่หลอกลวง ไม่ทรยศ ไม่ต้มตุ๋นหน้าเลือด ไม่ทำอาชีพที่เป็นภัย เช่น ค้าอาวุธ ค้าเนื้อสัตว์ ค้าสิ่งมีชีวิต ค้าสารเสพติด และสารพิษให้โทษ และสัมมากัมมันตะกระทำชอบ คือการกระทำที่เว้นจากความประพฤติชั่วทางกาย3อย่าง อันได้แก่งดเว้นฆ่าสัตว์ การงดการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ และงดเว้นจากประพฤติผิดในกาม แล้วจะให้อุดมการณ์อุดมทรัพย์ อุดมปัญญา หลอมเข้าด้วยกันได้ด้วยวิธีไหน ผมก็ไม่รู้นะ หากแต่น้อมนำที่พระพุทธองค์ตรัสตอบสัญชัยปริพาชกที่ถามว่า หลักการท่านคืออะไรเป็นหลักยึด พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อไรก็ตามที่คนเรายึดมั่นกับหลักการในชีวิต เมื่อนั้นจะสูญเสียอิสรภาพกลายเป็นคนยึดติด จะคิดว่าหลักการของตัวเองนั้นถูกต้องทุกอย่าง ความเชื่อของตัวเองนั้นถูก ส่วนที่เหลือไม่ใช่เรื่องจริง และเมื่อเสียอิสระทางความคิด เราก็จะยึดติดกับความคิดเดียว มนุษย์ก็จะยิ่งทุรนทุราย เป็นจุดเริ่มต้นของความดิ้นรนและความขัดแย้ง ความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถึงจะเชื่อว่าไม่เชื่อ ก็ทำให้คนยึดติด ความคิดนี้พลังมหาศาล และมันจับเราไว้อย่างแน่นหนา การยึดติดกับความคิดคืออุปสรรคใหญ่สุดของการเติบโตทางจิตวิญญาณ หากเราติดอยู่ในนั้น ประตูแห่งความรู้อันนิรันดร์ก็จะไม่เปิดออก ข้าพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองหนทางของข้าไม่ใช่หลักการและก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ของความจริงนิรันดร์ หนทางของข้าคือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้ ความรู้ของข้าเสมอเหมือนเรือลำหนึ่งมีไว้ใช้ข้ามแม่น้ำเพียงครั้งเดียวแต่หลังจากข้ามแล้วเราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้บนหัวอีกต่อไป ก็ฝากให้ผู้ยึดอุดมการณ์หลักการในประชาธิปัตย์ทั้งหลาย นำไปพิจารณาสร้างจิตสำนึก จงใช้ประสบการณ์แทนหลักการอุดมการณ์เถิด แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะเกิดใหม่อีกครั้ง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ